วันนี้มีเรื่องราวที่น่าสนใจมาก ๆ จากเวทีพรีเมียร์ลีกอังกฤษที่เพิ่งผ่านพ้นไปหมาด ๆ เลยครับ บอกเลยว่าเกมนี้มีอะไรให้พูดถึงเยอะแยะไปหมด โดยเฉพาะกับฟอร์มของทีมปืนใหญ่อาร์เซนอลที่เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเจ้าป่านอตติงแฮมฟอเรสต์เกมนี้ผลจบลงด้วยสกอร์อาร์เซนอลเอาชนะไปได้แบบขาดลอย สามต่อศูนย์ ซึ่งไม่ใช่แค่ผลการแข่งขันที่น่าสนใจ แต่ยังมีเรื่องราวเบื้องหลังที่ซ่อนอยู่ และนั่นแหละครับ คือสิ่งที่เราจะมาคุยกันในวันนี้แบบเจาะลึกทุกแง่มุม เราจะมาดูกันว่าชัยชนะครั้งนี้ของอาร์เซนอลมันมีความหมายอะไรมากกว่าแค่ สาม คะแนนที่ได้มา และการประเดิมสนามของโค้ชใหม่ฟอเรสต์อย่างแอนช์ปอสเตโคคิวจะเป็นบทเรียนแรกที่ต้องจดจำไปตลอดฤดูกาลนี้หรือเปล่า รวมถึงฟอร์มของแข้งหน้าใหม่ที่โชว์ฟอร์มได้โดดเด่นในนัดนี้ด้วย พร้อมแล้วก็ไปลุยกันเลยครับ ประเด็นที่ หนึ่ง ปืนใหญ่ ยิง สาม แต้มขึ้นจ่าฝูง การออกสตาร์ทที่สวยงามกับความท้าทายข้างหน้า เอาละครับเพื่อนๆ มาเริ่มกันที่ข่าวใหญ่ข่าวแรกเลย ที่ต้องพูดถึงก็ถือผลการแข่งขันอันน่าประทับใจของทีมปืนใหญ่อาร์เซนอลที่เปิดบ้านเอมิเรตส์สเตเดียมต้อนรับการมาเยือนของนอตติงแฮมฟอเรสต์เมื่อวันเสาร์ที่ สิบสาม กันยายน สองห้าหกแปด ที่ผ่านมา ผลปรากฏว่าอาร์เซนอลโชว์ฟอร์มได้อย่างดุดัน ไล่ถล่มฟอเรสต์ไปแบบสบายๆ ด้วยสกอร์ สามต่อศูนย์ คว้า สาม แต้มสำคัญไปครองได้สำเร็จ และที่สำคัญไปกว่านั้นคือ สาม คะแนนที่ได้มานี้ทำให้ยอดรวมของอาร์เซนอลเพิ่มขึ้นเป็น เก้า คะแนน จากการลงเล่น สี่ เกม และพุ่งทะยานขึ้นไปเป็นจ่าฝูงของตารางพรีเมียร์ลีกได้ในเวลานั้น ก่อนที่ทีมอื่นๆ จะลงแข่งขันกันต่อจากพวกเขา โอ้โห ฟังแล้วมันช่างหอมหวานสำหรับแฟนปืนใหญ่จริง ๆ นะครับ ประตูแรกของเกมนี้มาจากฝีเท้าของกองกลางมาตินซูบิเมนดี้ในนาทีที่ สามสิบสอง ซึ่งถือเป็นการปลดล็อกที่สำคัญ หลังจากนั้นเริ่มครึ่งหลังมาได้ไม่ทันไร นาทีที่ สี่สิบหก กองหน้าวิกเตอร์โยเคเรส ก็จัดการซัดประตูตอกย้ำให้ทีมนำห่างเป็น สองต่อศูนย์ และปิดท้ายด้วยการยิงประตูที่ สอง ของตัวเองในเกมนี้ จากกองกลางมาตินซูบิเมนดี้ในนาทีที่ เจ็ดสิบเก้า เป็นอันว่าปืนใหญ่ปิดจ็อบเก็บ สาม คะแนนเต็มไปได้อย่างงดงาม และเป็นการขึ้นไปยืนสง่าบนบัลลังก์จ่าฝูงได้อีกครั้งในช่วงต้นฤดูกาล มุมมองวิเคราะห์ส่วนตัว ถ้าให้ผมมองนะเพื่อนๆ การที่อาร์เซนอลสามารถเก็บชัยชนะในเกมนี้ได้อย่างเด็ดขาด และขึ้นไปเป็นจ่าฝูงได้ในช่วงต้นฤดูกาล มันเหมือนกับการออกสตาร์ทการเดินทางไกลที่ราบรื่นและมีพลังงานเต็มเปี่ยมเลยล่ะครับ เหมือนนักวิ่งมาราธอนที่ออกตัวได้สวยงามนำหน้าคนอื่นๆ ตั้งแต่ช่วงแรก ๆ ของการแข่งขัน แม้ว่ามันจะเป็นเพียงช่วงต้นฤดูกาลเท่านั้น และการเป็นจ่าฝูงในเดือนกันยายน อาจจะไม่ได้การันตีอะไรมากนัก แต่ในแง่ของขวัญกำลังใจและความมั่นใจของทีมมันสำคัญมากๆครับ การที่ทีมได้ สาม แต้มแบบไม่ยากเย็นนัก แถมยังเป็นการรักษาคลีนชีตไว้ได้อีก กาเบรียล มาเกลเยส และคริสเตียน มอสเกรราทำได้ดีในการสกัดบอล นี่แสดงให้เห็นถึงความลงตัวทั้งเกมรุกและเกมรับที่มิเกล อาร์เตต้าพยายามสร้างขึ้นมา การทำประตูจากนักเตะใหม่ถึง สอง คน มาร์ติน ซูบิเมนดี้ และวิกเตอร์ โยเคเรส มันเป็นสัญญาณที่ดีมากๆว่าการลงทุนในช่วงซัมเมอร์ของพวกเขากำลังออกดอกออกผล เหมือนการปลูกต้นไม้ที่เพิ่งเริ่มผลิใบอ่อนออกมา ให้เห็นว่ามันกำลังจะเติบโตไปในทิศทางที่ดี แต่เพื่อนๆ เชื่อผมเถอะครับว่าการเป็นจ่าฝูงในช่วงแรก ๆ ของฤดูกาลมันก็เหมือนกับยอดเขาที่ถูกปกคลุมด้วยเมฆหมอกนะครับ มองจากข้างล่างอาจจะดูสวยงามและน่าภาคภูมิใจ แต่เมื่อขึ้นไปยืนอยู่บนนั้นแล้ว มันกลับมีลมแรง พายุโหมกระหน่ำและความหนาวเย็นที่รออยู่ ความกดดันที่ต้องรักษามาตรฐานให้ได้ตลอด สามสิบแปด เกม มันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะครับ แต่ละสัปดาห์ที่ผ่านไป คู่แข่งก็จะจับจ้องและวิเคราะห์เรามากขึ้น เหมือนกับการที่ทีมที่อยู่หัวตาราง จะโดนทีมอื่นๆ ล็อกเป้าเป็นพิเศษ ผมยังจำได้เลยว่า ฤดูกาล สองพันยี่สิบเอ็ด ถึง สองพันยี่สิบสอง ที่ผ่านมา อาร์เซนอลก็เคยมีช่วงเวลาที่ดีมากๆ ในการลุ้นแชมป์ แต่สุดท้ายก็แผ่วปลายไปเสียดื้อๆ การเรียนรู้จากประสบการณ์ในอดีตจึงเป็นสิ่งสำคัญมากๆครับ พวกเขาต้องระมัดระวังไม่ให้ความมั่นใจเปลี่ยนเป็นความประมาท และต้องรักษาความกระหายชัยชนะให้ได้ทุกนัด ไม่ว่าจะเจอทีมเล็กหรือทีมใหญ่ เพราะในพรีเมียร์ลีกทุกทีมมีสิทธิ์สร้างเซอร์ไพรส์ได้เสมอ เหมือนกับคำที่ว่าลูกกลมๆ อะไรก็เกิดขึ้นได้นั่นแหละครับ ลองคิดดูสิครับว่าถ้าอาร์เซนอลยังสามารถรักษาฟอร์มการเล่นแบบนี้ไปได้เรื่อยๆ สร้างความต่อเนื่อง และมีวินัยในเกมรับอย่างที่เห็นในนัดนี้ พวกเขาก็จะเป็นทีมที่น่ากลัวมากๆเลยล่ะครับ การที่พวกเขาสามารถขึ้นจ่าฝูงได้ตั้งแต่นัดที่ สี่ มันเป็นเหมือนการส่งสัญญาณเตือนไปถึงทีมเต็งอื่นๆ ว่า อย่าเพิ่งกาชื่อพวกเราทิ้งไปนะ เพราะพวกเรากลับมาพร้อมรบอีกครั้งแล้ว เหมือนกับขุนพลที่ลับคมดาบมาอย่างดี เตรียมพร้อมเข้าสู่สนามรบอันดุเดือด แต่ในขณะเดียวกันการต้องเจอกับทีมที่เพิ่งเปลี่ยนโค้ชอย่างฟอเรสต์ในนัดนี้ ก็ถือเป็นบททดสอบที่ดีนะครับ เพราะทีมที่เปลี่ยนโค้ชใหม่ มักจะมีแรงฮึดพิเศษที่จะเล่นเพื่อพิสูจน์ตัวเองให้โค้ชคนใหม่เห็น แต่การที่อาร์เซนอลสามารถรับมือกับแรงฮึดนั้นได้ แถมยังเก็บคลีนชีตและยิงประตูได้เป็นก่อเป็นกำ มันแสดงให้เห็นถึงวุฒิภาวะ และความเป็นมืออาชีพของทีมที่พัฒนาขึ้นอีกระดับหนึ่ง สิ่งที่น่าจับตาต่อไป คือการรักษาสภาพร่างกายของนักเตะ การจัดการกับโปรแกรมที่อัดแน่น และการรับมือกับอาการบาดเจ็บที่จะเกิดขึ้นระหว่างฤดูกาล เพราะนี่คือบททดสอบจริงของทีมระดับลุ้นแชมป์ครับ การมีนักเตะตัวหลักอย่างมาร์ตินโอเดการ์ดกองกลางตัวเก่งต้องถูกเปลี่ยนตัวออกไปเพราะอาการบาดเจ็บตั้งแต่นาทีที่ สิบแปด แม้จะยังไม่ทราบอาการที่แน่ชัด แต่ก็เป็นเรื่องที่ต้องเฝ้าระวังอย่างใกล้ชิด เพราะเพชรเม็ดงามอย่างโอเดการ์ดคือหัวใจสำคัญในการขับเคลื่อนเกมรุกของทีมเลยทีเดียว การไม่มีเขาอยู่ในสนามอาจจะทำให้เกมรุกขาดความลื่นไหลไปบ้าง โดยสรุปแล้วการขึ้นเป็นจ่าฝูงของอาร์เซนอลในตอนนี้เป็นเหมือนรางวัลแรกจากความพยายามในช่วงปิดฤดูกาลและช่วงปรีซีซั่น แต่การจะรักษามันไว้ให้ได้จนถึงช่วงสุดท้ายของฤดูกาลต่างหากคือรางวัลใหญ่ที่พวกเขาใฝ่ฝัน ผมเชื่อว่าแฟนๆเดอะกันเนอร์สคงจะมีความสุขกับสถานการณ์ในตอนนี้มากๆ แต่ก็คงจะยังไม่ประมาทและยังคงติดตามฟอร์มของทีมรักกันอย่างใจจดใจต่อต่อไปแน่นอนครับ เพราะฟุตบอลก็เหมือนชีวิตนั่นแหละครับ มีขึ้นมีลง มีช่วงเวลาที่สวยงาม และช่วงเวลาที่ต้องฝ่าฟันอุปสรรค มันคือเสน่ห์ของมันจริงๆนะ ประเด็นที่ สอง ดาวรุ่งพุ่งแรง เมื่อนักเตะใหม่ของอาร์เซนอลฉายแววเฉิดฉาย ต่อเนื่องจากเรื่องของชัยชนะสุดสวยของอาร์เซนอลนะครับเพื่อนๆ อีกหนึ่งประเด็นที่ผมคิดว่าน่าสนใจไม่แพ้กันเลย นั่นก็คือฟอร์มอันโดดเด่นของเหล่าแข้งหน้าใหม่ที่เพิ่งย้ายเข้ามาสู่ทีมปืนใหญ่ และได้รับโอกาสลงสนามในเกมนี้ บอกเลยว่าแต่ละคนนี่โชว์ฟอร์มได้เข้าตามากๆ โดยเฉพาะ สอง คนที่ทำประตูได้ในเกมนี้ นั่นก็คือกองกลางมาตินซูบิเมนดี้ที่กดไปคนเดียว สอง ประตูสุดสวย และกองหน้าวิกเตอร์โยเคเรส ที่ประเดิมประตูแรกในสีเสื้อใหม่ได้อย่างรวดเร็ว เรามาดูรายละเอียดกันหน่อย ประตูแรกของเกมในนาทีที่ สามสิบสอง นั้น มาจากกองกลางมาตินซูบิเมนดี้ที่ยิงเต็มข้อด้วยเท้าขวา ส่งบอลเข้าไปอย่างสุดสวย เป็นการปลดล็อกให้ทีมขึ้นนำหนึ่งต่อศูนย์ และหลังจากนั้นในช่วงครึ่งหลังนาทีที่ สี่สิบหก กองหน้าวิกเตอร์โยเคเรสก็ไม่รอช้า หลุดเข้าไปชาร์จจ่อๆไม่เหลือซาก ให้ทีมทิ้งห่างเป็น สองต่อศูนย์ เรียกได้ว่าเริ่มต้นครึ่งหลังด้วยความเด็ดขาด และปิดท้ายด้วยกองกลางมาตินซูบิเมนดี้อีกครั้งในนาทีที่ เจ็ดสิบเก้า ที่โหม่งจ่อๆเข้าไป เป็นประตูที่ สอง ของเขาในเกมนี้ และเป็นประตูตอกย้ำชัยชนะ สามต่อศูนย์ นอกจาก สอง คนนี้แล้ว แหล่งข่าวของเรายังบอกอีกว่า นักเตะใหม่อย่างปีกโนนี่มาดูเอเก้ ปีกเอเบเรชีเอเซ่ และกองหลังตัวกลางคริสเตียนมอสกรา ก็ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมเช่นกัน โดยเฉพาะปีกเอเบเรชีเอเซ่ที่มีส่วนสำคัญในการทำประตูที่ สอง ของกองหน้าวิกเตอร์โยเคเรส ด้วยการเปิดบอลเรียดได้อย่างสมบูรณ์แบบ และกองหลังตัวกลางคริสเตียนมอสกราที่ได้รับโอกาสลงสนามแทนกองหลังตัวกลางวิลเลียมซาลิบา ที่เพิ่งหายเจ็บ ก็โชว์ฟอร์มได้อย่างแข็งแกร่ง ยืนเซนเตอร์แบ็กคู่กับกองหลังตัวกลางกาเบรียลมากันเยส ได้อย่างไม่มีที่ติ นี่มันเหมือนกับที่ทีมได้เพชรเม็ดงาม เข้ามาเสริมทัพจริงๆนะครับ มุมมองวิเคราะห์ส่วนตัว เพื่อนๆครับ การที่นักเตะใหม่สามารถปรับตัว และทำผลงานได้อย่างรวดเร็วแบบนี้ มันเป็นอะไรที่หายากและล้ำค่ามากๆในโลกฟุตบอลยุคปัจจุบันนะครับ มันเหมือนกับการที่เราได้ซื้อรถคันใหม่มา แล้วสามารถขับออกไปซิ่งบนถนนได้เลยทันที โดยไม่ต้องปรับจูนอะไรให้ยุ่งยากมากมาย แสดงให้เห็นถึงคุณภาพของนักเตะแต่ละคน รวมถึงการทำงานของทีม scouting และโค้ชมิเกลอาร์เตต้าที่สามารถเลือกนักเตะที่เหมาะสมกับระบบ และปรัชญาของทีมได้อย่างลงตัว ผมประทับใจเป็นพิเศษกับกองกลางมาร์ตินซูบิเมนดี้นะครับ การที่เขายิงได้ถึง สอง ประตูในเกมเดียวเนี่ย ถือว่าเกินคาดมากๆสำหรับกองหลังตัวรับ ที่ส่วนใหญ่จะเน้นการตัดเกมและเชื่อมบอลมากกว่า การยิงประตูแรกด้วยการกดเต็มข้อจากลูกเตะมุม ที่แนวรับฟอเรสต์เคลียร์ไม่ขาด มันแสดงให้เห็นถึงสัญชาตญาณกองหน้าแฝงอยู่ในตัวเขา และประตูที่ สอง จากการโหม่งจ่อๆก็ยืนยันว่าเขาพร้อมที่จะเติมขึ้นไปช่วยทำประตูได้ทุกเมื่อ ผมว่านี่แหละครับ คือสิ่งที่อาร์เซนอลต้องการ นักเตะที่สามารถสร้างเซอร์ไพรส์และทำประตูได้จากหลายตำแหน่งในสนาม ไม่ใช่แค่พึ่งพากองหน้าวิกเตอร์โยเคเรส หรือปีกโนนี่มาดูเอเก้เพียงอย่างเดียว เพราะการที่กองหน้าทำประตูได้ มันเหมือนกับการที่เรามีไพ่ลับซ่อนอยู่ในมือทำให้คู่แข่งจับทางได้ยากขึ้น ส่วนกองหน้าวิกเตอร์โยเคเรส ก็แสดงให้เห็นถึงความเฉียบขาดที่เขามี การทำประตูในนาทีที่ สี่สิบหก ซึ่งเป็นช่วงออกสตาร์ทครึ่งหลังทันที มันเป็นประตูที่มาในช่วงเวลาที่สำคัญมากๆ มันเหมือนกับการที่ตอกฝาโลงทีมคู่แข่งไปในตัว ทำให้ฟอเรสต์ต้องเผชิญกับความยากลำบากมากขึ้นอีกหลายเท่าตัวในการกลับมาสู่เกม การเคลื่อนที่หาช่องและการจบสกอร์ของเขา มันดูง่ายดายแต่เต็มไปด้วยประสิทธิภาพ นี่คือสิ่งที่กองหน้าชั้นดีควรจะมี และเขาก็แสดงให้เห็นแล้วว่าเขาคือเครื่องจักรถล่มประตูที่อาร์เซนอลได้มาครอบครอง แล้วไหนจะเรื่องของปีกโนนี่มาดูเอเก้กับปีกเอเบเรชีเอเซ่อีกครับ ที่แหล่งข่าวบอกว่าเล่นได้อย่างยอดเยี่ยม การที่ปีกเอเบเรชีเอเซ่สามารถหลุดขึ้นไปเปิดบอลเรียดให้กองหน้าวิกเตอร์โยเคเรสทำประตูได้ มันแสดงให้เห็นถึงความเร็ว ความคล่องตัว และวิสัยทัศน์ในการจ่ายบอลของเขา ซึ่งเป็นคุณสมบัติที่สำคัญมากๆของปีกในยุคปัจจุบัน ส่วนปีกโนนี่มาดูเอเก้ที่มีข่าวว่าได้รับเสียงปรบมือจากแฟนบอลอย่างกึกก้องตอนถูกเปลี่ยนตัวออกไป ก็เป็นเครื่องยืนยันว่าเขาสามารถซื้อใจแฟนๆได้อย่างรวดเร็ว ด้วยฟอร์มการเล่นที่น่าประทับใจ และอย่าลืมกองหลังตัวกลางคริสเตียนมอสกรานะครับ แหล่งข่าวบอกว่าเขาคือข้อเสนอสุดคุ้มที่อาร์เซนอลได้มาด้วยค่าตัว สิบสาม ล้านปอนด์ การที่เขาได้ลงสนามเป็นตัวจริง และสามารถจับคู่กับกองหลังตัวกลางกาเบรียลมากันเยสได้อย่างแข็งแกร่ง ในวันที่กองหลังตัวกลางวิลเลียมซาลิบายังไม่ฟิตเต็มร้อย มันแสดงได้เห็นถึงความลึกของขุมกำลังในแนวรับ และความสามารถของเขาในการเข้ามาเติมเต็มช่องว่างได้อย่างไม่มีสะดุด เหมือนกับว่าอาร์เซนอลมีกองหลังตัวกลางคนใหม่ ที่พร้อมใช้งานได้ทันที ยามที่ตัวจริงต้องพักหรือมีอาการบาดเจ็บ สำหรับผมแล้ว การที่นักเตะใหม่เหล่านี้สามารถโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมตั้งแต่นัดแรก ๆ ที่ได้ลงสนาม มันเป็นเหมือนการลงทุนที่ให้ผลตอบแทนรวดเร็วครับ มันช่วยลดความกดดันที่อยู่บนบ่าของนักเตะเก่า และช่วยเสริมสร้างความมั่นใจให้กับทีมโดยรวมว่า พวกเขามีขุมกำลังที่แข็งแกร่ง และหลากหลายพอที่จะรับมือกับความท้าทายในฤดูกาลนี้ได้ การที่นักเตะที่สามารถทำประตูได้จากหลายตำแหน่ง ไม่ว่าจะเป็นกองหน้ากองหลังหรือปีก มันทำให้เกมรุกของอาร์เซนอลมีความน่ากลัวมากขึ้น และเดาทางได้ยากขึ้นสำหรับคู่แข่ง แต่แน่นอนครับว่าฟอร์มที่ดีในเกมเดียวก็ยังไม่พอที่จะตัดสินทุกอย่าง นักเตะเหล่านี้ยังต้องพิสูจน์ตัวเองอย่างต่อเนื่องในระยะยาวครับ การรักษาสภาพร่างกายให้ฟิตอยู่เสมอ และการปรับตัวเข้ากับจังหวะของพรีเมียร์ลีกที่เข้มข้นขึ้นเรื่อยๆ จะเป็นบททดสอบสำคัญของเขาในอนาคต แต่จากที่เห็นในเกมกับฟอเรสต์ผมบอกได้เลยว่าอาร์เซนอลได้นักเตะใหม่ที่น่าจับตามอง และมีคุณภาพเข้ามาเสริมทัพอย่างแท้จริง และพวกเขากำลังจะเป็นฟันเฟืองสำคัญ ที่จะขับเคลื่อนทีมปืนใหญ่ไปสู่ความสำเร็จในฤดูกาลนี้อย่างแน่นอนครับ เหมือนกับฟันเฟืองชิ้นใหม่ที่เพิ่งถูกใส่เข้าไปในเครื่องจักร และทำให้เครื่องจักรทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นนั่นเอง นี่คือการอัปเดตข่าวสารอาร์เซนอลครับ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ